สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะพามาทำคลิป เคล็ดลับและเทคนิคดีๆ ทางด้านความเชื่อ สายมูเตลูค่ะ คลิปนี้ สำหรับบ้านคนที่มี ต้นไม้มงคลนะคะ อย่างเช่น ต้นขนุน ต้นคูน ต้นมะยม หรือ ถ้าไม่มีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้มงคลแบบนี้ ก็ เป็น ดอกไม้มงคลก็ได้นะคะ ต้นไม้มงคลเล็กๆ อย่างเช่น ต้นวาสนา ต้นช้อนเงินช้อนทอง หรือที่เรียกว่าพืชไม้มงคลต่างๆนะคะ ที่ปลูกไว้ในบ้านนะคะ จะเป็นพวกต้นใบเงินใบทองอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทุกๆคืน หรือทุกๆวัน ให้นำน้ำ สะอาดสะอาด ใส่แก้วแบบนี้นะคะ นำไปไว้ ที่ใต้ต้นไม้มงคลแห่งนี้ค่ะ เพื่ออะไร ต้นไม้มงคลแต่ละชนิด พืชไม้มงคลแต่ละอย่าง มีเทวดา ปกปักรักษา อยู่นะคะ ต้นไม้ทุกต้น ต้นไม้ทุกชนิด จะมีนางไม้มีเทวดา ปกปักรักษาอยู่ สิ่งเหล่านี้ อาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้ถือเป็นความเชื่อ เฉพาะบุคคลค่ะ สิ่งไหนที่ทำแล้วดี คิตตี้จัง Channel จะนำมาชี้แนะแนวทางและอีกอย่างก็ไม่ได้หมดเงินหมดทองอะไร เพียงนำน้ำสะอาดสะอาดหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ ไปวางไว้ที่ใต้ต้นไม้ เพื่อเป็นการถวายน้ำใจ ให้กับรุกขเทวดา เทวดา นางไม้ ที่สิงสถิตอยู่ณต้นไม้แห่งนั้น อยู่ณพืชมงคลแห่งนั้น อยู่ณ ดอกไม้มงคลแห่งนั้น เพื่อให้ได้ดื่มกิน หรือที่เรานำวางไว้บนหัวนอน นำวางไว้กลางบ้านเพื่อต้อนรับเทวดาที่จะมาดื่มกินกลางค่ำกลางคืนนั่นเองค่ะ เรามองไม่เห็นหรอกนะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลย เป็นการเชื้อเชิญ เป็นการต้อนรับสิ่งที่ดีๆ เข้าสู่บ้านเรา ถ้าใครนำตั้งไว้ตอนเช้า ตอนเย็นเรากรวดที่ใต้ต้นไม้แห่งนั้น น้ำดื่มกินอันนี้ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลของเรานะคะ ขอส่งบุญให้แด่ ขออุทิศบุญให้แด่ รุกขเทวดา นางไม้ที่สิงสถิตอยู่ณต้นไม้แห่งนี้ เมื่อได้รับได้ดื่มได้กินแล้ว ขอจงส่งผลให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้าสู่ในบ้านของข้าพเจ้าด้วยเถิด พูดง่ายๆแบบนี้นะคะ สิ่งที่ดีๆ คำนี้หมายถึงทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงินโชคลาภ สิ่งที่ดีๆอีกหลายๆอย่างที่จะตามมา ไม่ต้องอธิบายมากมาย คือดีทุกอย่าง ให้ลองทำดูค่ะ ทำไว้เป็นประจำ ทำไว้ทุกวัน เราเองก็ยังต้องดื่มกินน้ำทุกวันเช่นกัน ต้นไม้เองก็อยากได้การรดน้ำพรวนดิน อยากได้สิ่งเหล่านี้ ลองทำดูนะคะ แล้วสิ่งที่ดีๆอีกหลายๆอย่าง จะไหลเข้ามาสู่ภายในบ้าน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ